สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจุน พันล้านนะครับ เอาพระกรุเนื้อดินของจังหวัดสระบุรีนะครับ ซึ่งเป็นพระนางพญากรุวัดดาวเสด็จ จังหวัดสระบุรี แต่กุออกมาเมื่อปี 2498 เป็นพระเนื้อดินเผา ปางมารวิชัย ประทับลอยองค์ อยู่ในกรอบสามเหลี่ยม เหมือนพระพิมพ์นางพญาทั่วไป พระนางพญากรุวัดดาวเสด็จ เป็นพระที่ถูกสร้างขึ้นมาจากเนื้อดินเผา และบรรจุไว้ในวัดดาวเสด็จ ด้วยศิลปะอันอ่อนช้อย และพุทธศิลป์อันสวยงาม งดงามสมดังเป็นของดีเมืองสระบุรี ด้วยพุทธศิลป์อันอ่อนช้อยนี้ จึงมีลักษณะพระที่คล้ายกับสมัยสุโขทัย คือพระนางพญากรุวัดดาวเสด็จ สร้างขึ้นสมัยอยุธยาตอนปลาย แต่มีพุทธศิลป์คล้ายกับเสน่ห์จันทร์ของเมืองสุโขทัยนะครับ เนื้อผิวออกหยาบ และมักจะมีรอยนิ้วมืออยู่บนพระที่สร้างจากพระเนื้อดินขึ้นมา เป็นหลักฐานถึงความเก่าแก่ของพระที่สร้างจากมือและกดจากพิมพ์เนื้อดินเผานะครับ สีพระหรือเนื้อผิวพระแบบนี้เขาเรียกว่าสีพิกุล ซึ่งถ้าเป็นพระของจังหวัดพิษณุโลกที่เป็นนางพญาอันล้ำค่าของจังหวัดพิษณุโลกแล้ว ล้วนแต่มีราคาหลักล้านกันแทบทุกองค์ ดูเนื้อหาและผิวสีแบบนี้ ก็รู้ทันทีว่าเป็นพระแท้นะครับ พระเนื้อดินต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเนื้อที่เขาเล่นเขาหากัน เป็นอันดับต้นๆนะครับ ที่เป็นพระที่สร้างมาจากเนื้อดินเผา ไม่ว่าจะเป็นกรุจังหวัดลำพูน หรือว่าจะเป็นพิษณุโลก ก็ล้วนแล้วแต่เป็นสีโทนนี้นะครับ ที่มีความใกล้เคียงของพระเนื้อดินเผานะครับ นี่เขาเรียกออกสีพิกุลนะครับ เป็นที่สังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยว่าพระที่สร้างมาจากเนื้อดินเผา จะต้องมีรอยนิ้วมือกดทับ อยู่บนด้านหลังพระแทบทุกองค์นะครับ จากการกดพิมพ์ทรง แล้วก็งัดขึ้นมา ต้องมีหลักฐานและมีรอยนิ้วมือกันแทบทุกกรุ ทุกวัดที่สร้างมาจากเนื้อดินเผา เหมือนดังพระนางพญากรุวัดดาวเสด็จ ที่มีเนื้อหาชัดเจนและเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งเป็นของดีเมืองสระบุรี และเป็นพุทธศิลป์อันล้ำค่าของเหล่าชาวพุทธ ที่เราทั้งหลายใช้ยึดเหนี่ยวจิตใจ จวบจนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้ พระนางพญากรุวัดดาวเสด็จ เมื่อ พ.ศ.
2511 กู่วัดดาวเสด็จ ก็ได้แตกกุออกมาอีกที่วัดซุ้ง ซึ่งมีลักษณะเนื้อดินหยาบเล็กน้อย มีกรวดทรายปนอยู่ไม่มากนัก มีพุทธศิลป์และพุทธลักษณะใกล้เคียงกับวัดดาวเสด็จ และสันนิษฐานว่าน่าจะสร้างในยุคเดียวกัน ซึ่งพระนางพญากู่วัดดาวเสด็จนี้ยังมีราคาไม่แรง และแพงเหมือนกู่อื่น อย่างเช่น พระนางพญาที่สร้างจากเนื้อดินเผาของกุพิษณุโลก และพระสกุลลำพูน ถือว่าพระกู่วัดดาวเสด็จเป็นของดีที่จับต้องได้ ที่หลายคนสามารถเข้าถึงและเก็บรักษาและบูชากันได้นะครับสำหรับพระกุดาวเสด็จนี้ ถือว่าเป็นของดีแห่งเมืองสระบุรี ซึ่งมีเอกลักษณ์ชัดเจนและสวยงามอ่อนช้อยอีกกุหนึ่ง ที่เราหลายๆคนสามารถเข้าถึงได้นะครับ ไม่เก็บกันตอนนี้แล้วเราจะไปเก็บกันตอนไหนครับ เป็นพระดีที่มีพุทธคุณสูงอีกรุ่นหนึ่งของจังหวัดสระบุรีนะครับ นางพญากุวัดดาวเสด็จ ซึ่งมีพุทธศิลป์อันอ่อนช้อยและงดงามเป็นเอกลักษณ์อย่างยิ่งของจังหวัดสระบุรี ดังเช่นองค์นี้ที่ผมเอามาเป็นองค์ครูแนะนำให้เพื่อนๆได้ศึกษาและร่วมเรียนรู้กับผมจุนพันล้านนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายและชัดเจนนะครับ เนื้อหาจัดจ้านและสวยงามอย่างยิ่งนะครับ องค์นี้ พระที่มีเนื้อหาแบบนี้และสีเนื้อแบบนี้ ท่านสามารถต่อยอดได้ไปถึงพระนางพญากุจังหวัดพิษณุโลก หรือพระกุลำพูนที่มีเนื้อหาของเนื้อดินเผาที่เก่าแก่ หรือแม้แต่กุกำแพงเพชรนะครับ ล้วนแต่เป็นของดีและมีคุณภาพ และมีราคาหลักล้านกันแทบทุกองค์ พระองค์นี้ถือว่าเป็นองค์ครูที่มีเนื้อหาชัดเจนและสวยงาม และดูง่ายอีกองค์หนึ่งที่ผมจุนพันล้านเอามาให้เพื่อนๆพี่ๆทั้งหลาย ที่สนใจในพระเนื้อดินเผา อันสวยงามและล้ำค่าสำหรับเราชาวพุทธทุกคนทุกท่านนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์และสาระแก่ท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ จากผมจุนพันล้าน สวัสดีครับทุกท่าน โชคดีจงมีแก่ทุกท่าน ทุกคนครับ